อ่ะ พี่น้อง นี่คือกลุ่มของคุณพ่อที่เพิ่นมาทำความสะอาดเทศบาลเนาะ ข้างรั้ววัดป่า เพิ่นซ่อมเครื่องตัดหญ้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าจะถ่ายคลิปอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นซ่อมเครื่องตัดหญ้าอยู่เนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เอาเป็นว่าถ่ายริมรั้วไปก็แล้วกันเนาะ ก็จะมีต้นจำปาไปตามแนวละ กลับแบบส่งหลานสายแล้วละมื้อนี้ 4 โมงแล้วเนาะพี่น้อง มีคุณพ่อเพิ่นอยู่รถสามล้อเนาะ เพิ่นกำลังซ่อมเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ทำความสะอาดริมรั้วไปเนาะ เฮาก็จะถ่ายคลิปไปนำนะคะ แล้วก็ขี่ไปเลาะไปเรื่อยๆ ละ เลาะไปนำ เลาะไปนำเรื่อยๆ เนาะนะคะ เพื่อมีวิว มีหยังก็ได้คลิปไปนำ จับภาพไปนำเนาะนะคะ บางเทื่อก็เอาสาระแหน่ บ่สาระแหน่ล่ะเนาะพี่น้อง บางครั้งก็เมื่อย <laughs> ให้สาระก็ดีนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็เมื่อย <laughs> บางครั้งก็เอาไปเรื่อยๆ ซะก่อนเนาะ เอาผสมผสานกันไปเนาะ คลิปให้ความรู้บ้าง คลิปเที่ยวกินไปนำกันบ้างเนาะ ปะปนนะคะ พารวยบ้างนั่นล่ะนะคะ คันบ่ฝันก็คือสิบ่ได้เล่าดอกนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีดีพี่น้องนะคะ ว่าสิบ่เล่าเด้ เล่าไว้ก่อนเนาะ ฟ้าวเว้าไว้ก่อนนะคะ คลิปที่แล้วก็เว้าอยู่เด้ จักได้ลงหรือบ่ได้ลงบ่มั่นใจเนาะ อันที่ว่า 149 บ้านเลขที่น่ะแหม ที่ฝันว่า ที่เครื่องจริงอะล่ะว่าเพิ่นมารถชน เสียชีวิตอยู่มุมบ้านเลขที่อ้ายเพิ่น 149 เนาะ เป็นบ้านพี่น้องเจ้าของ แต่ว่าอันรอบนี้ก็จะเอาอันคลิปความฝันเล่าไปนำทางคือกันเด้อพี่น้องนะคะ เมื่อคืนนี่ฝันดีแฮงพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าความเลขอิหยังดอก เล่าความฝันก่อนนะคะ แต่ว่าเรื่องพารวยนี่สิเอามาแอบแปะตัวเลขบัดสุดท้ายในการเว้าพู้นละนะคะ ก็เพื่อจะแฝงความฝันนั่นล่ะ หาพี่น้องเอาไปตีไปหยังเอาเด้อนะคะ แต่ว่าในความฝันนั้นนะคะ เมื่อคืนนะคะ ฝันเห็นผู้เพิ่นเสียชีวิตไปก็คือแฟนยายข้าวหอมนี่ล่ะนะคะ พี่น้องนะคะ คันฝันเห็นลาวยามใดนะคะ เลขมักออกตัวเก่าจ้ะพี่น้องนะคะ จับจุดไว้เด้อพี่น้องนะคะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ฝันว่าเพิ่นตายแล้ว กลับมาตายอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้อง แบบเดียวกันกับที่ยายข้าวหอมได้สามตัวนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันก็บ่ได้ออกตัวเดียวกันเสมอไปเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันจะมีเลขที่อยู่ในจุดนี้นะคะ มันสิมีเลขที่เฮาจับจุดได้เด้อพี่น้อง มันจะมีเลข 0 เลข 4 เลข 6 นะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ เมื่อใดที่เราฝันแนวนี้เนาะนะคะ พี่น้อง มันจะเข้าเป้าเรานะคะ แต่ก็เป็นแค่แนวทางเด้อนะคะ อุ้ย นก นกน้อยเต็มเลย เต็มถนนนะพี่น้อง งามๆ เราลงมากินน้ำตัวนี้ ดูนะ โอ้ นกลงมากินน้ำเต็มเลย พู้นนะ อุ้ย บาดที่นี่ไปขี้ใส่หลังคาคนเด้อ เขาเจ้าเคาะโป้งโป้งโป้งยามมื้อแลง นี่ก็เป็นวิวบ้านไม้เนาะ บ้านไม้นะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ มีงัวกินหญ้าอยู่หม่องนี้บ่ สามแม่ลูก แต่เก่าเพิ่นจอดไปกินหญ้าอยู่นี่เด้ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปอยู่ ถ่ายคลิปยาวได้เติบอยู่พี่น้อง เพราะว่ามีงัวกินน้ำอยู่ มีงัวกินหญ้าอยู่หม่องนี้เนาะ แม่หอมจะเล่าความฝันนะคะ แล้วก็เล่าความฝัน แล้วก็ประกอบวิวงัวไปนำเด้อพี่น้องนะคะ ในความฝันนั่นเนาะนะคะ แม่หอมฝันว่าแฟนเพิ่นจากไปแล้วหลายปีแล้ว <coughs> บัดนี้ เพิ่นละมานอนให้เห็นอีกแบบเก่านะคะ แต่ว่ารอบนี้คือจั่งนอนโรงพยาบาลจั่งซี้ล่ะ แล้วบัดนี้ฟื้นพี่น้องนะคะ แล้วในความฝันนั่นเนาะ มีสาด มีเสื่อ มีหมอนที่พร้อมที่สิเอาไปเผาแหมพี่น้อง พร้อมที่สิเอาไปเผา เว้าง่ายๆว่าสิเอาไปฌาปนกิจ พันๆ เขาเข้าไปก่อนเฮา แล้วมีความฝันว่า อันยายข้าวหอมนี่ล่ะพี่น้อง ตัวเจ้าของเองนี่ล่ะนะคะ ไปเทศพที่ตายแหม ออกมาจากกะโหลงว่าซั่นพี่น้อง กลิ้งคุลูคุลูออกมานะคะ กลิ้งคุลูออกมานะคะ บัดทีนี้ เอ้า คือมืดแท้ ฝนสิตกบ่ เป็นมืดๆ เนาะ ทำไมไม่ปรับแสงให้เราอะ โฟกัสและการรับแสงถูกล็อก พี่น้องเห็นภาพบ่ เห็นภาพบ่พี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะ เห็นอยู่แม่นบ่ นั่น แดดกำลังเริ่มออก ทำไมต้องไปล็อกแสงอะไรของเราอะ เอ้า มาแล้ว แสงเรากลับมาแล้ว เสียงภาพเรากลับมาแล้วเนาะค่ะ มาที่นี่ในความฝันนั่นเนาะพี่น้องนะคะ งัวแม่ลูกเพิ่นนอนพัก พาลูกน้อยเพิ่นนอนพัก เพิ่นคลอดลูกจ้ะพี่น้อง ลูกเพิ่นกำลังงามตะเปาะตะแปะขึ้นมาเป็นตาฮักเนาะ บัดนี้ศพที่ตายนอนอยู่ในกะโหลง จั่งใดยายข้าวหอมไปจับกะโหลง ปีนลงมาพี่น้องนะคะ พลิกคว่ำบึ๊บลงมานะคะ แล้วศพนะ เพิ่นเอาอันสาดแหม สาดเก่าๆแหม พันสาด สาดพันศพคนตายแหมพี่น้อง กลิ้งคุลูคุลูคุลูออกมาจากกะโหลง เจ้าของนั่นแหละเป็นผู้ง่อมคม เว้าง่ายๆว่าเจ้าของน่ะไปเทกะโหลงออก ไปเทคนตายออกจากกะโหลง กลิ้งออกมาเป็นคนจั่งฮีดนี่พี่น้อง มีน้ำเหลืองน้ำยางติดตามแขนตามขาเพิ่นอยู่นะคะ บาดนี้ตายอยู่ดีๆเนาะ ในความฝันนั่น จั่งใดจั่งว่าลุกมาสะกิดแขนใส่เฮาเนาะ มือที่เพิ่นนบใส่กันไว้ ที่เพิ่นตาย ที่เพิ่นเอาใส่งาน ตอนที่เพิ่นจะเอาลงกะโหลงแหม ที่เฮาไปจุดธูปจุดหยังล่ะพี่น้อง กลิ้งคุลูลงมา บาดนี้บ่มืนตาดอก แต่ว่าสะกิดแขนไหล่ใส่เฮา คือจั่งตอนที่ใกล้จะตายนั่นล่ะ เป็นภาพอดีตที่ย้อนกลับคืนมา แต่ว่าเพิ่นใกล้จะครบขวบรอบเพิ่นตาย 6 ปี วันที่ 30 ตุลาคม เดือนหน้าจะครบ 6 ขวบ 6 ขวบปีที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะพี่น้องนะคะ เฮาก็ได้เฮ็ดบุญไปให้เพิ่นแหน่แล้วล่ะนะคะ ก็ยายหอมก็เฮ็ดบุญอธิษฐานให้ลาวอยู่เรื่อยๆ อยู่ดอกนะคะ บุญนั่นบุญนี่เนาะนะคะ บาดนี้ <coughs> โรงทานก็อธิษฐานให้ลาวมาเอาเด้อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ข้าวสารข้าวหยังก็ฝากหมู่ไปนั่นให้นำแหน่ คันเจ้าของบ่ได้ไปวัดวาก็ให้ยายเอากล้วยเอาอ้อยไปอยู่ มื้อนั้นก็ยายก็เอาขนมหมกขนมหยังไปอยู่ 50 บาท ไปจังหอกจังหันเนาะนะคะ บาดนี้กลิ้งคุลูออกมาจากกะโลงพี่น้อง คนที่ตายแล้วน่ะ เอามือนบกันก่อนสิเข้าไปในกะโลง กลิ้งออกมาน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นยางอยู่ในแขนลาวนั่นล่ะ บาดนี้จั่งใดจั่งว่าลุก บ่ลุกดอก อันสะกิดหัวไหล่ใส่เฮาแหม ว่าบ่ทันตายเด้อ ประมาณนี้แหม ฟื้นแหม ฟื้นขึ้นมา นั่นล่ะ ตื่นขึ้นสะเดิดความฝันเจ้าของพี่น้อง บาดทีนี้ยายหอมก็เลยสิเล่าสู่ฟังว่าเคยฝันแนวนี้เนาะ เลขมันจะมีเป็นเพียงแนวทางเนาะ มี 0 มี 4 มี 6 นะคะ ครั้งนั้นมันออก 46 กับ 41 พี่น้องนะคะ ทุกครั้งที่มีการตายในศพในความฝันมันจะมี 0 มี 4 มี 6 ติดทุกรอบเด้อพี่น้องนะคะ รอบที่แล้วก็ฝันจั่งซี้ล่ะ คล้ายๆ กันก็มีคนตายคือกันเนาะ ก็ออกมี 06 46 นะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง ยายหอมลงก่อนเด้อ เพิ่นประกาศขายของ เดี๋ยวมันสิเข้าไปในกล้อง